อัปเดตข่าวสารเรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์กันไปเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่าเรื่องของนวัตกรรมนั้นก็ต้องมีการพัฒนากันต่อไปอย่างต่อเนื่องนะครับถึงแม้จะอยู่ในช่วงของโควิด -19 แบบนี้ เราเองก็ต้องก้าวต่อไปสู้ต่อไปและดูแลสุขภาพด้วยนะครับอย่างที่ผมบอกคุณผู้ชมไปตั้งแต่ต้นรายการนะครับว่าวันนี้เราจะได้พบกับนวัตกรรมแรกที่เข้ามาในเมืองไทยนั่นคือเรื่องของเครื่องยนต์ดีเซลผนวกกับ Plug-in Hybrid และนวัตกรรมแรกนี้นะครับจะเป็นใครไปไม่ได้ที่นำเข้ามาให้เราได้สัมผัสกันนั่นคือ Mercedes-Benz GLE 350de 4MATIC Exclusive คันนี้นั่นเองครับ ใช่แล้วครับคุณผู้ชมครับนี่คือรถ Plug-in Hybrid นะครับบวกกับเครื่องยนต์ดีเซลดูสัญลักษณ์ตรงนี้ครับ EQ Power รถคันนี้นะครับมีพลังแรงม้าถึง 320 แรงม้าครับแล้วขับได้ไกลถึงนะครับ106 กิโลเมตรด้วยพลังงานไฟฟ้าโดยที่ไม่ต้องใช้น้ำมันสักหยดเลยนะครับ มาเริ่มจากภายนอกกันก่อนครับคุณผู้ชมครับภาพแรกที่ผมเห็นโอ้โหคุณผู้ชมครับคันใหญ่มากเลยนะครับแต่ว่าดีไซน์นั้นเต็มไปด้วยความสปอร์ตนั่นเองนะครับกับ Exclusive Body Styling นั่นเองนะฮะ โอ้โหสวยงามมากฮะคุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเป็นสปอร์ตที่แบบว่าหรูหราด้วยนะฮะคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากไฟหน้าก่อนนะครับ ไฟหน้าตัวนี้นะครับเป็น LED High Performance นะครับไม่ได้มีการเลี้ยวตามพวงมาลัยแล้วนะครับแต่ว่าไฟสูงเนี่ยผมจะบอกคุณผู้ชมแบบนี้ส่องได้ไกลถึง650 เมตรเลยทีเดียวโหเรียกว่าเห็นวิสัยทัศน์ในการเดินทางเห็นวัตถุเห็นรถด้านหน้าเนี่ยอย่างชัดเจนทีเดียวนะครับมาดูด้านหน้ารถนะครับกระจังหน้าดีไซน์สปอร์ตครับคุณผู้ชมครับแล้วโลโก้ของ Mercedes-Benz นะครับโหใหญ่รวมถึงนะครับตัดด้วยโครเมียมนะครับในส่วนของต่างๆของกระจังหน้านะครับดีไซน์ทุกอย่างด้านหน้ารถเนี่ยถือว่า perfect มากครับ มาดูที่ล้อกันบ้างครับคุณผู้ชมครับจากรุ่นพี่ของเขานะครับตัวนี้นะครับจากตอนแรก 21 นิ้วสำหรับล้อ Max นะครับแต่ตอนนี้นะครับเป็น 20 นิ้วนะฮะ ยางก็ให้มาอย่างดีเลยนะครับกับ 275 50 R20 นะฮะกับล้อแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับต่อมานี่ครับนี่สปอร์ตทั้งคันเลยนะฮะคุณผู้ชมฮะ มือจับตัดด้วยโครเมียมนะครับผมที่เปิดประตูนะครับทั้ง 4 บานนี้นะครับแล้วก็มีบันไดสำหรับขึ้นลง โอ้โหหรูหราสปอร์ตนะครับ อีกหนึ่งอย่างที่ผมต้องบอกคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เป็นห่วงด้วยนะสำหรับใครที่อาจจะยังไม่เคยใช้รถ Plug-in Hybrid นะครับด้านซ้ายของรถนี้นะครับเป็นที่เติมพลังงานไฟฟ้า EV นะฮะไม่ได้เติมน้ำมันนะ ฝั่งขวาเป็นเติมน้ำมันเชื้อเพลิงน้ำมันนะครับผมฝั่งนี้เป็นพลังงานไฟฟ้านะครับโอเค มาต่อที่ด้านท้ายกันเลยคุณผู้ชมต้องบอกเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะสำหรับเจ้า GLE 350 DE 4MATIC Exclusive คันนี้นะครับ ไฟท้ายสวยมากอีกหนึ่งอย่างที่อยากจะชมนะครับผมนั่นก็คือเรื่องของการเปิดท้ายอย่างรวดเร็วนะครับด้วยการใช้เท้าหากคุณแบบว่าเอ้ยนี่เป็นไงผมยังพูดไม่จบประโยคเลยนะครับ เปิดได้รวดเร็วมากนะครับไม่ว่าจะสัมภาระต่างๆด้านหลังนี้คุณผู้ชมจะสังเกตได้ว่า จะเป็นพื้นเรียบไปเลยนะครับเพราะว่านี่เป็นแบตรุ่นใหม่นะครับเรียกว่า flat battery นั่นเองนะครับรุ่นนี้เรื่องของเซ็นเซอร์มีทั้งหมด 12 จุดรอบคันนะฮะแต่ว่า กล้องมองเนี่ยนะครับในรอบ 360 องศาเนี่ยไม่มีนะครับมีแต่แค่กล้องท้ายเท่านั้นเองแต่ว่าถือว่าเพียงพอในการใช้งานแล้วแหละครับ เข้ามาภายในรถแล้วครับคุณผู้ชมครับแต่ขออนุญาตคุณผู้ชมก่อนนะครับผมยังไม่คาด belt เพราะยังไม่ได้ขับขี่นะครับโอ้โหแต่จะบอกคุณผู้ชมว่ามันเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากจริงๆสำหรับ interior ภายในนะครับผมของเจ้าตัวนี้นะฮะคุณผู้ชมครับ สิ่งที่จะบอกคุณผู้ชมว่านั่นคือเรื่องของมัลติมีเดียนะครับนี่คือครั้งแรกนะครับผมที่เขาจัดมาให้แบบเต็มรูปแบบจริงๆนะฮะกับมัลติมีเดีย MBUX นะครับย่อมาจาก Mercedes-Benz User Experience นั่นเองนะโอ้โหสวยงามมากจริงๆนะครับ หน้าจอนะครับใหญ่แล้วก็ยาวมากเลยทีเดียวสวยงามมากนะครับเป็น touch screen นะคุณผู้ชม ตรงด้านนี้นะคุณสามารถเลือกเมนูได้เลยนะครับผมเป็น touch screen นะครับโอ้ ตอบสนองรวดเร็วมากนะครับ ตรงด้านนี้นะฮะ แล้วก็เรือนไมล์ก็เป็น ดิจิตอลนะครับสามารถเลือกรูปแบบได้นะครับโอ้โหยาวมาถึงขนาดนี้เลยนะครับถือว่า ใหญ่ที่สุดเห็นชัดมากดีมากเลยฮะคุณผู้ชมครับ ด้านหน้านี้นะครับมีแอร์ตรงนี้ถึง4ตัวทีเดียวนะครับแล้วก็คนขับและคนนั่งรวมทั้งหมดที่เราเห็นด้วยตาเปล่าตรงนี้นะครับมีทั้งหมด6ตัว ความอเนกประสงค์ต่างๆนะฮะเปิดขึ้นมาปั้งนี่ แน่นอนครับตอนนี้เดินทางไกลๆนะด้วยรถของคลาสนี้แล้วเนี่ยครับเรื่องของการวางแก้วนี่เป็นช่องที่แบบมีขนาดใหญ่กว่าปกติมากเป็นเรียกว่าเป็น big size เลยฮะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะฮะอีกหนึ่งอย่างที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยดีมากเลยนะครับนั่นคือจะมีปุ่มเนี่ยเรียกว่าเป็นคีย์ลัดต่างๆนะครับดึงฟังก์ชันออกมาให้ผู้ที่ขับขี่เนี่ยสามารถใช้ได้ง่ายขึ้นแล้วก็มี touch pad ตรงนี้ด้วยนะคุณผู้ชมครับโอ้ใช้สะดวกนี่เป็นไงขึ้นมาเลย อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะโชว์ก็คือนี่ครับคุณผู้ชมครับกุญแจเขาโอ้โหเป็นดีไซน์ที่ สวยมากสปอร์ตมากโดดเด่นมากกว่าเดิมเลยล่ะนะครับช่องเก็บของตรงนี้นี่มีพอร์ต USB ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็โอ้โหลึกเลยนะนี่ดูคุณผู้ชม ถึงข้อศอกเลยอะ เก็บได้เยอะมากจริงๆนะครับ โหเป็นหนังนะฮะเป็นโทนสีนะครับหรูหรานะครับ มาดูเบาะกันบ้างเบาะตรงนี้ผมนั่งอยู่ฮะคุณผู้ชมครับเดี๋ยวผมต้องบอกว่าเป็นเบาะที่ออกแบบความสปอร์ตมาอย่างเต็มรูปแบบแต่ว่าเขาก็ไม่ละเลยเรื่องของการนั่งสบายเบาะทั้งสองข้างนะครับเป็นการปรับแบบไฟฟ้านะครับผม ได้ทั้งสองข้างเลยแล้วก็มี memory ได้3แบบรวมถึง manual ได้ด้วยเช่นเดียวกันฮะรวมทั้งหมดเป็น4แบบนั่นเองนะครับสะดวกสบายมากนะฮะอีกหลายๆอย่างที่ผมชอบมากนะคุณผู้ชมครับมาเริ่มจากนะฮะนี่ครับไมโครโฟนนะครับเวลาที่คุณโทรเข้าโทรออกมีคนโทรเข้ามาหาคุณเนี่ยนะครับ จะติดไมโครโฟนมาให้ตรงนี้เลยนะครับในการรับเสียงนะฮะทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งคนนั่งนี่ด้วยนะฮะรวมถึงไฟต่างๆนี่หรือว่าการกดโทรด่วนหา call center นะของ Mercedes-Benz หรือว่าสะดวกสบายมากจริงๆนะฮะระบบไฟตรงนี้ เรียกว่าหรูจัดเลยคุณผู้ชม นะไฟตรงนี้ที่เห็นนะฮะก็สามารถปรับโหมดต่างๆได้อ่านหนังสือนะครับเปิดปิดรถนะฮะหรือว่าสว่างทั้งรถก็ได้หรือว่าไฟด้านหลังนี้ได้หมดเลยอีกหนึ่งอย่างครับอีกหนึ่งอย่างนี่ที่ผมต้องนำเสนอคุณผู้ชมนะครับในการบังแดดองศาต่างๆปกติเราจะบังงี้ปกติเปิดขึ้นมาก็ส่องหน้าแบบนี้ใช่ไหมไฟส่องหน้าตรงนี้ก็เปิดได้ ดึงมือโอ้แดดเข้าเรามีอีกหนึ่งอันอยู่ตรงนี้ โอ้โหเป็นไงคุณผู้ชมนี่ไง นี่ สามารถบังแดดได้ทั้งด้านข้างและด้านหน้าและก็ไม่รบกวนวิสัยทัศน์ในการขับขี่แม้แต่นิดเดียวอันนี้ผมยกนิ้วโป้ให้เลยครับ โอ้แดดร้อนจังเลยครับคุณผู้ชมครับ นี่โอ้โหระบบออโต้เร็วมากทีเดียว ยังกันแดดไม่พอครับอีกทีฮะ โอ้โหนี่ไงคุณผู้ชม นี่คือม่านบังแดดออโต้ขึ้นมาให้เห็นเลยฮะคุณผู้ชมฮะ ถ้าเกิดสามารถปิดได้นะครับแบบนี้กดทีหนึ่งม่านบังแดดจะลงมาก่อนนี่ โอ้ใส่ใจรายละเอียดจริงๆครับนี่คือสุดยอดรถ SUV อเนกประสงค์นะฮะอันดับแรกที่จะบอกเข้ามานั่งนี่สบายมาก เบาะนั่งสบายมากครับคุณผู้ชมครับก็สามารถใช้อเนกประสงค์แบบนี้ได้นี่ ช่องวางแก้วนะครับ สะดวกสบายมากมีแบบเอ้ยนี่วางแก้วใหญ่นี่วางแก้วเล็ก แต่ด้านหลังนี้แอร์ก็ มีการปรับเปลี่ยนนะแต่ว่าก็ยัง ทั่วถึงสำหรับคนที่ นั่งด้านหลังนะครับสามารถปรับได้เลยนะฮะตรงนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับถ้าให้ผมอธิบายนะแล้วก็บรรยายทั้งหมดเกี่ยวกับความชอบของเจ้าตัวนี้ GLE 350 DE 4MATIC Exclusive คงต้องใช้เวลานานมากแต่ต้องบอกเลยครับว่านี่คือรถที่ดีไซน์ออกมาได้สปอร์ตแล้วก็หรูหรามากจริงๆครับคุณผู้ชมครับเรื่องของการขับขี่นะครับระบบออโต้เบรกเนี่ยครับผมการขับขี่ของผมเนี่ยนะครับถือว่าใช้เบรกน้อยมากจริงๆนะฮะรวมถึงช่วงล่าง ที่สมบูรณ์แบบนะฮะเรื่องความ entertainment นะครับภายในรถนะครับมัลติมีเดียนะฮะใส่มาให้อย่างแบบบันเทิงจริงๆนะฮะสะดวกสบาย ต้องบอกคุณผู้ชมครับว่านี่คือรถที่ใช้ได้เต็มสมรรถนะในการใช้งานทั้งในเมือง และขับต่างจังหวัดไม่ว่าคุณจะขึ้นเหนือ หรือว่าลงใต้ผมต้องบอกเลยว่ามันขับสบายมาก ทุกอย่างดีมาก perfect มากสมบูรณ์จริง ๆ เครื่องยนต์ดีเซลบวกกับพลังนะครับ Plug-in Hybrid เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกเอ๊ะเสียงรบกวนหรือเปล่า ผมต้องบอกเลยว่าแม้กระทั่งคุณสตาร์ทรถเนี่ยคุณจะไม่ได้ยินเสียงเครื่องยนต์เลยนะครับ โอ้ถึงต้องบอกว่า เป็นเครื่องยนต์ที่เงียบจริง ๆ นะสำหรับการเป็นดีเซลนั่นเองนะฮะและนี่คือนวัตกรรมนะครับผมเจ้าแรกที่นำเข้ามาให้เราได้สัมผัสกันนะครับ เพียงแค่ผมได้อธิบายไปมันไม่เพียงพอครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมต้องไปสัมผัสด้วยตัวเองและจับจองเป็นเจ้าของกับราคา 4.699 ล้านบาท ถือว่าเป็นหนึ่งตัวเลือกที่ตัดสินใจเป็นเจ้าของได้ง่ายดายมากเลยทีเดียว ไปได้เลยนะครับที่ตัวแทนจำหน่ายของ Mercedes-Benz ทุกสาขาทั่วประเทศนะครับ เอาละครับฝากติดตามช่องทางของรายการ Motor Channel ย้อนหลังได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Facebook Fanpage หรือว่าทาง YouTube หรือว่าติดตามได้นะครับทางททบ 5 แบบนี้ เรื่องราวเกี่ยวกับยานยนต์นำมาฝากกันทุกสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้รายการหมดเวลาลงเรียบร้อยแล้วขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ